มาดูเป็นแนวทางหูอุ๊บ เมื่อกี้เพิ่งจำได้ว่าแต้มหลอดเพิ่งห้าสิบห้าเองมาแล้วหรออืมเจ๋ว เมื่อกี้อะไรอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยวันนี้มัน เริ่มไม่ใช่สื่อสารเองนะ โกค่ะ ใช้ดวงหมดแล้ว เนี่ยทุกคนก็เอาทุกคนก็ดูดิอ่ะเฮ้ยอันนี้อันนี้ผมเอาจริงด้วยอ่ะ เอาเนี่ยก็ดูดิอ่ะเอาเอาก็ดูเอาเองอ่ะไออันนี้ผมก็อันนี้แล้วเว้ยอ่ะ ผมก็เริ่มแบบว่ากูไม่กล้าออกจากบ้านแล้ววันนี้เอาจริงวะ เฮ้ย ให้กูดู สุดปังนะ สุดปังนะปังปังปังปิ้งนะ อ่ะ อ่ะอ่ะเดี๋ยว เอาเอาดิเอา เอาเอาเอาก็ก็ก็ดูเอาเองนะ เดี๋ยว จนมา เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยทุกคนสี่ทีติดนะเว้ย สี่ทีติดนะเว้ย เจียไปเลยเจมวันเนี้ย ยังสนใจปะ เออ ผมจะวันนี้ผมจะแบบคือแบบผมเอาอะไรไปแลกเกมมาหรือเปล่าวะ Let's go แต่ไม่ใช่ อันนั้นก็ก็กราบด้วยนะกราบสวัสดีทุกคนนะกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องและผมปู่ย่าตายายลุงป้าน้าอาหนุ่มสาวที่น่ารักทุกคนท่านเจกเล็กซี่อาร์โดรเบดาและชาว PUBG Mobile ทุกคนทุกท่านด้วยนะจ๊ะ นะฮะก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาเปิดต้องเรียกว่า กล่องใหม่อีกแล้วนะครับผมที่รอบนี้เนี่ยมาพร้อมต้องเรียกว่ามาพร้อมเลยนะครับพร้อมกับ เอ ดับเบิลยู และชุดทองนะครับที่มีความ สวยงามสง่าผ่าเผยไม่รู้ว่ามาธีมอะไรเหมือนกันนะแต่ว่าตอนที่ดูวิดีโอมันเหมือนมันจะเป็นธีมเหมือนเออเหมือนเหมือนแม่นางพิษ นี่ไงโอ้โหไอ้หัวขโมยหรือเปล่า มาธีมหัวขโมยออกมาขโมย เอ ดับเบิลยู มาธีมหัวขโมย เอ ดับเบิลยู นะวันนี้ เป็นชุดผู้หญิงโดยเฉพาะนะครับเพราะว่ามันไม่มีผู้ชายนะชุดนี้นะครับมันมันมีแต่ผู้หญิงเลยนะครับถ้าหึงน่าดูทรงน่าจะแบบเปลี่ยนตัวละครก็ยังเป็นผู้หญิงอยู่นะครับอันนี้แต่รวมๆแล้วถ้าหากว่าคุณเอาไปเซตนี้หมดชุดคุณจะได้ประมาณนี้เลยนะครับมันถือว่าเฟี้ยวเงาะ กระเพาะมากเลยนะครับถือว่าสวยดีนะครับอ่า kill feed ประมาณนี้นะคนนะครับอันนี้คือ kill feed นะฮะมองเห็นหรือเปล่า kill feed ค่อนข้างสวยรู้สึกว่ามีความสีม่วงสีเหลืองแล้วก็ชมพูชอบอะไรแบบนี้มากอันนี้คือ loot box ประมาณนี้นะฮะ loot box ประมาณนี้แล้วก็มี เป็นเอฟเฟกต์ยิงของปืนนะครับแบบนี้เลยนะครับเอฟเฟกต์ยิงของปืนแล้วก็เป็นอันนี้เป็นรูปลักษณ์สูงสุดก็จะประมาณนี้ นี่อันนี้คือกระถางต้นไม้ไม่ใช่กระถางไม้ ไอ้เมื่อกี้เลยนะ อ่ากระถางอะไรวะที่มันเป็นกระถางจีนอะ อะไรว่ากระถางกระถางอะไรเออเอามารวมกันเป็นปืนนะครับนี่ประมาณนี้นี่ ปง มันเหมือนอันนี้เลยว่ะไอ้ไอ้อันนี้เลยว่ะไอ้ไอ้หินอ่อนเลยว่ะเนาะ เออเจกันเออกระถางทูบกระถางทูบแต่สวยเอาจริงสวยสวยอ๋อคือคลอนโอ้ยคลอนฉีกเหรอแบบโหนนะเอาแบบโหนแบบใหม่ แบบจึ้งแบบใหม่แบบจึ้งแบบโหนปกติเขาจะแบบติดข้างหลังอันไม่ข้างหลังไม่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ธรรมดาไปมันต้องแบบนี้นี่ มันต้องแบบนี้แบบโหนแบบโหนลงมาวู้ฮู้ เยกรูแบบนี้ แบบโหนแล้วก็กระเป๋ากระเป๋าก็มองว่าสวยแล้วก็ใหญ่มากนะครับใครที่ชอบกระเป๋าแบบใหญ่ๆนะครับคุณมาถูกทางละนะครับสำหรับกระเป๋านี้นะครับ มาถึงเซ็ตเก่าๆนะแต่เซ็ตนี้รู้สึกมีความเข้ากันนี้แล้วก็มีถ้าหัวขโมยหลบกระสุน แล้วก็ขโมยไขขโมยหาย เอ ดับเบิลยู นี่นะเอาใหม่อีกทีนึงปึ๊บเฮ้ยหลบเฮ้ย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 ขโมยก่อนปั๊บเฮ้ยเฮ้ย ได้มาหนึ่งปั๊บได้มาละ เอ ดับเบิลยู หายจบจบเกม ประมาณนี้นะครับโอเคเนาะเริ่มมาที่ สิบ ยู ซี ก่อนเพราะว่า สิบ ยู ซี เนี่ยไม่แน่อาจจะมาเพราะว่าถ้าหากมาเนี่ยปุ๊บเราได้ทำคลิปแน่นอนนะครับถือว่าคอนเทนต์ มาเลยกล้วย ขอสักครั้งเถอะว่าอุ้ย เร็วเหมือนกันนะเนี่ย ไม่ต้องรู้กันเลยเหรอไม่แต่เมื่อกี้สวยว่ะแต่เมื่อกี้สวยว่ะตอนที่มันเป็นเอฟเฟกต์ขึ้นมา โอ้ยมีมีนะครับเหมือนเหมือนเหมือนมันจะมีทั้งหมดสามครั้งนะถ้าอาจจะไม่ผิดสำหรับเอ้ยไม่สองครั้งสำหรับสุ่มสุ่มฟรีนะ สุ่มศูนย์ ยู ซี อ่ะใครที่แบบออกศูนย์ เขาจะบอกว่าใครที่มันออกศูนย์ ยู ซี เนี่ยมันได้ของนี่มันมันเกินนะเอาจริงๆจะพูดอย่างนี้เลย คือไม่ทันจะพูดไม่ทันจะหมดคำพูดเลยอ่ะ เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยวันนี้มันเอ้ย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 เฮ้ย เฮ้ยของฟรีได้ด้วยเหรออืม อ้าวออกมาแล้วหนึ่งอะก็ไม่แน่อาจจะมาอีกรอบก็ได้เนาะอืม ฮู้ โอ้โห ศูนย์ ยู ซี ได้สเปรย์สามอันอ่ะคิดดูนะสเปรย์ไม่ได้หาง่ายๆนะครับนั้นนะขออนุญาตไปที่สิบครั้งทุกคนอย่าลืมนะครับตรงนี้มีค่าโชคดีเหมือนเดิมทุกคนนะครับถ้าหากว่าค่าโชคดีครบร้อยเมื่อไหร่ จะได้แน่นอนสำหรับหนึ่งอัญมณีแต่ว่าทุกๆครั้งที่เราได้หนึ่งอัญมณีค่าโชคดีจะรีใหม่ศูนย์ทุกครั้งนะครับโอเคเนาะ กดข้ามไม่ข้าม ไม่ข้ามครับเดี๋ยวไม่ได้ลุ้นโอ้โหอุ้ยพอเป็นมุมมอง iPad นี่มันมันมันมาจุกตรงกลางเนาะ ปกติมันจะแบบตุ๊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 บเอออันนี้อันนี้มาอยู่ตรงกลางโหอันนี้ดูง่ายทีนี้ไม่ไม่ต้องไม่ต้องกวาดสายตาเยอะ กล่องที่สามสิบเอ้ยยี่สิบสามจ้ะ โอ้ยอะไรมันน่ะมันมีของแต่งมาด้วยนะเมื่อกี้ มาเลยกล้วย ระเบิดมือแสง แห่งพูดนี่ ระเบิดมือแสงอะไรเมื่อกี้เพิ่งนะเมื่อกี้มันเป็นพูดเหรอวะเมื่อกี้ นี่เพิ่งนะสรุปอีกตัวนี้มันคือตัวอะไรกันแน่เนี่ย คือผู้หญิงคือนางนางผู้หญิงคนนี้เนี่ยเขาเป็นใครกันแน่เนี่ยสรุปเขาเป็นหัวขโมยเขาเป็นพูดเขาเป็นอะไรกันแน่ตอนนี้ผมงงหมดแล้วเนี่ย เหมือนกิ้งก่าเกาะระเบิดเฮ้ยกิ้งก่าอะไรครับโอ้โอ้อะไรเอ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ อย่าบอกนะว่า อ่ะไม่ใช่เหรอ เพื่อนหนุนหลงดีใจ แล้วไม่อะไรเนี่ยมันจะรูปแบบไอ้นี่คืออะไรเนี่ย โอ้ย มันคือแม็กเหรอวะ เฮ้ยแม็กฉีก ไอ้ แม็กเป็นแบบนี้เหรอ เฮ้ย คือปกติแม็กมันจะเป็นแบบอย่างนี้ไม่ใช่เหรอแบบเหลี่ยมๆอ่ะเอ้ยฉีกเกิน กูถามจริงใครจะรู้ว่ารู้ว่าเป็นแม็กวะ ไปแล้วสามสิบสามกล่องตอนนี้สี่สิบสามกจ้า มาเลยนะมั้งจะจะตามต่อแล้วค่ะ รู้สึกกล่องนี้มันก็อยู่นะเอาจริงแล้วอะ เฮ้ยกล่องนี้มันอยู่นะมันก็อยู่นะ หมายถึงว่าเกลืออยู่นะ โอ้ยจะตันกันนะหลอดอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันไม่แบบว่าเปิดเลิกเปิดใช้เลยวะเฮ้ยมามาหลอดแรกกูก็ตันเลยเหรอ แบบใหม่แบบจึ้งพอพี่ไปกดดูมาก่อนแล้วหุยพี่สิบกล่องได้มาชิ้นเดียวก็คิดดูดิ มันก็เกินไป เกินไปหรือเปล่าวะแม่ โอ้ยหลอดจะเต็มเดี๋ยวกู แบบใหม่แบบจึ้ง จึ้งจริง โอ้มาแล้วทีเธอจะเต็มแล้วค่ะหลอดอะค่ะแม่มาแล้วทีเธอ โอ้ยเออเก้าสิบแล้วเออมั้งมารอบนี้แหละมะกูว่าเต็มแล้วได้แล้วอันนี้อันนี้คือการตีนอนมะ โอ้ ไม่จริงๆแล้วหลอดมันไม่ใช่หลอดการันตีอันนี้นะครับ ไม่ได้หลอดการันตีอัญมณีนะหลอดมันเป็นหลอด การันตีปืน อืม เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ้ยมันได้ปืนแบบเนี้ยคือมันมันมาต่อกันเลยคุณโต้งดูดิ คือมันก็ต้องนิดนึงคุณโต้งคือมันคือมันจะมีใครที่แบบประมาณอย่างงี้นะต่อแบบต่อกันเลยอ่ะ คุณโต้งคิดดูดิคุณโต้งเออ โต้งคิดดู คือมันจะมีใครมาแบบมันต่อแบบเพิ่มพับสองต่ออย่างเงี้ยแบบแบบคือ double อ่ะ double นะครับไปทุกคนนะครับเดี๋ยวเรานี้เราจะเอาชุดด้วยทุกคนนะครับแต่วันนี้มันมันรอบนี้มีแค่ชุดมีแค่ชุดใช่ไหมไม่ไม่ได้มีหัวเนาะใช่ไหมอ๋อก็แปลว่าหัวหัวก็คือรวมไปในโอ้ยอย่างนี้ไม่เกลือ อย่างนี้โอ้ง่ายอย่างนี้โอ้จบปืนก็ได้ละโอ้โหแค่หกชิ้นเหรอหายห้าสบาย โอ้โหเฮ้ย เวอร์เกินนะ คุณวรวุฒิก็พูดไป อืม ขออนุญาตจดนะครับเที่ยงยี่สิบนะ เบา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  เบาเบาค่ะเบาเบาค่ะ เบาเบาค่ะ แบบใหม่แบบจึ้ง เบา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  วันนี้วันนี้แบบอย่าไปแรงเยอะ เบาเบาค่ะคือแบบ อะไรนะ scope red dot อัญมณีท้ายมาพร้อมกัน อาจจะไม่มีนะที่แบบว่าแบบ เฮ้ยเกยเกยไปเป้าอะไรอย่างเงี้ยเออ หลงดีใจค่ะเออหลงดี มาผิดช่องหรือเปล่าครับเอ้ยถูกแล้วครับโอ้หกอ่ะ เออหกอันก็ยังดีกล่องที่ไหนวะเนี่ย กล่องที่ร้อย โอ้ ได้เป็นเอมันเศษป่ะวะ ที่หนึ่งร้อยห้าสิบสองไปกันต่อค่ะ มาดูเป็นแนวทางหูโอ้ เมื่อกี้เพิ่ง จำได้ว่าแต้มหลอดเพิ่งห้าสิบห้าเองมาแล้วหรออืมเจ๋ว เฮ้ยวันนี้มัน วันนี้อะไรอะไรอะไรมันก็ดีเนาะวันนี้เนาะ เฮ้ย เฮ้ยอะไรมันก็โอ๊ยได้ท้ายอีกโอ้ อะไรมันก็ดีคือแบบคือเปิดไปร้อยห้าสิบกล่องอะได้ได้ปืนมาสองกระบอกได้มาอันอัญมณีมาสามอันอะ เฮ้ย เฮ้ยร้อยร้อยห้าสิบกล่องนะเว้ยตามไม่ได้ฝันนะเว้ย อ่าฮ่าฮ่าต้องแลกเหรอวะเมื่อกี้อะไรอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยวันนี้มัน เริ่มไม่ใช่สื่อสารตัวเองนะ ไอ้อะไรจริงเอาจริงๆวันนี้ผมก็เริ่มไม่เชื่อตัวเองนะแบบเอ๊ะ ก็ไม่ใช่ละมั้ง ไอ้เดี๋ยว ถ้าหากว่าแบบถ้าหายพวกนี้ออกมาด้วยนะเว้ยคือแบบมันจะเป็นอะไรที่แบบว่าแบบเวอร์วังอลังการงานสร้างมากเลยนะเว้ย ถึงแม้ว่าต้องแลกชุดก็ตามอ่ะ เอ้ยขอมาขอขอสักสักชิ้นไหมจะได้ไม่ต้องแบบหมดเยอะเนี่ยหกสองสี่สิบชิ้นตอนนี้โอ้โหตอนนี้ทั้งหมดมีมีแล้วห้าโอเคเหลืออีกห้าชิ้นไป ไปกันต่อค่ะพอสบายอีกตั้งสองร้อยกล่องเหลือเหลือ อืมเสียวอยู่ไปกันต่อไปกันต่อไปกันต่อกล่องที่หนึ่งร้อยแปดสิบสามโกค่ะ ใช้ดวงหมดแล้ว เนี่ยทุกคนก็เอาทุกคนก็ดูดิอ่ะเฮ้ยอันนี้อันนี้ผมเอาจริงด้วยอ่ะ อันเนี้ยก็ดูดิอ่ะ เอาเอาก็ดูเอาเองอ่ะไออันนี้ผมก็อันนี้แล้วเว้ยอ่ะ ผมก็เริ่มแบบว่ากูไม่กล้าออกจากบ้านแล้ววันนี้เอาจริงวะ เฮ้ย ให้กูดู กูตาฝาดหรือเปล่าวะ เอ้ย สุดปังนะ สุดปังนะ ปังปังปังปิ้งนะ อะ อ่ะอ่ะเดี๋ยว เอาเอาดิเอา เอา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 ก็ก็ดูเอาเองนะ เฮ้ยเฮ้ย เอา เฮ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยต่อยไปเมื่อกี้ต่อยไปหนึ่งทีโอ้ โอ้ ว้าวกูถึงแน่ๆวันนี้ อืมเหมาเหมาก็ไม่ใช่เรื่องยากนะรอบเนี้ย เท่าไหร่ละเรามีทั้งหมดหกเจ็ดอันนี้หมดหนึ่งสองเจ็ดละรอบนี้หนึ่งเป็นแปดลองหายแค่สองจบ เอาไปกันต่อค่ะกล่องที่หนึ่งร้อยไอ้สองร้อยสามก็ จนมา เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยทุกคนสี่ทีติดนะเว้ย สี่ทีติดนะเว้ย เฮ้ย สี่ทีติดนะเว้ย คือ ถึงถึงแม้ว่าของแดงจะไม่ออกแต่เหตุการณ์แบบนี้มันไม่เคยเกิดขึ้นกับเรานะเว้ย มีใครเคยแบบว่าสี่ทีติดปะ เจม โอ้ เจมมีแฟนหรือยังอะเจมเจมสนใจไหม วันนี้เดี๋ยวให้บำเลอไปหนึ่งวันเจม เจมไปเลยเจมวันนี้ ยังสนใจปะ เออ ผมจะวันนี้ผมจะแบบ คือแบบผมเอาอะไรไปแลกเกมมาหรือเปล่าวะ เจ็ดแปดเก้าขุมมันก็ขายแค่ชิ้นเดียวนะ คือมัน คือมันครบแน่นอนอ่ะอันเนี้ย ถ่ายมาดูนี่ก็ไปมาแล้วที่ห้าอีก ไม่มีแบบว่าแบบคีติดติดกันห้าทีนะไม่มีนะคีติดกันห้าทีอ่ะ เหมา สองร้อยห้าสิบก่อนเราเหมาแน่นอนรอบเนี้ยคือสบายมาก อืม อันนี้คืออะไรโฮโล อารมณ์ดีเพื่อมีเธออยู่โหวันนี้แหวนอยู่กันเนี่ย หมดละ คือพอพอคีหมดแล้วปุ๊บดูทรงน่าจะแบบยาวละ น่าน่าจะยาวละรอบนี้คือไม่มีเหลือละ ไปกันต่อค่ะไปกันต่อค่ะอุ้ยมันจะจะถึงสองร้อยห้าสิบแล้วแหละ มันอ๋อ อยากจะร้องไห้วันเนี้ย คือแบบคือภายในสองร้อยห้าสิบกล่องไม่พอคืออัญมณียังเหลืออีกต่างหากอ่ะ คือตอนนี้อัญมณีเราเหลือทุกคนตอนนี้มันเหลือแล้วนะเว้ย เฮ้ยมันน่าจะเหลือหนึ่งชิ้นเพราะว่าเราไม่ได้คำนวณนี้ปะ เพราะอันนี้อันนี้เจ็ดอันนี้เจ็ดอันนี้เดี๋ยวอันนี้มันต้องอีกนิดนึงก็จะถึงร้อยก็คือสองชิ้นก็คือเก้า เก้าเดี๋ยวเก้าบวกอันนี้อีกหนึ่งก็จะเป็นสิบอันนี้มีหมดสิบชิ้นนะครับแต่เราจะแลกอันนี้ไปหมดหกก็จะเหลือแค่สี่เนี่ย ถ้าเราแลกอันนี้สองก็เป็นสามก็จะเหลืออีกหนึ่งชิ้นนี่นะเว้ย เหลืออีกหนึ่งชิ้นน่ะแต่ว่าเราจะไปเปิดสักรอบหนึ่งนะครับเพื่อให้มันได้การันตีนะโอเคไหมสองร้อยห้าสิบ ว้า เฮ้ย อ๋อตกใจหมดอันนั้นอันนั้นอันนั้นไม่ใช่ใช่ไหมอันนี้คืออันนี้น่าจะเป็นน่าจะเป็นแม็กสักแม็กหนึ่ง ตกใจหมดเลย อ๋อแม็กเหมือนเดิมโอเครับหนึ่งอันนะทุกคนนะครับเดี๋ยวเราไปสุ่มนี้เพิ่มสักหน่อยหนึ่งไหมให้มันครบการันตีไหม อันนี้คือการันตีนะครับอันนี้คือการันตีก่อนนะการันตีก่อนแล้วก็เดี๋ยวเราไปเปิดให้มันถึงหน่อยนะฮะทุกคนนะครับเราจะได้แบบว่าเอาอันนี้มันไปทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับนะ อันนี้ช่องคุณก็ใช่ไหมครับถูกต้องครับอันนี้คือ KluayMan คนเนทอยครับ แต่ดูดิว่ามันจะสุดที่ไหนทุกคนนะตอนนี้เก้าสิบห้าทับร้อยนะ ขอดูหน่อยครับว่ามันจะสุดที่เท่าไหร่นะ เก้าเจ็ดนะ เก้าแปดนะ รอบนี้เหรอมั้ง หมดแล้วมั้ง สงสัยรวมมาหมดแล้วไง คือไม่เหลือแล้วไงคือคือตอนนี้คือรวมหมดละ ทันหนึ่งร้อยพอดีดิคุณคุณแพ้ เย้ วู้ฮู้ เลขสวยจริงๆเลย พลอยอาพิษ <laughs> โอเคนะครับผมนะเดี๋ยวเรามาสรุปกันนิดนึงนะครับผมนะสรุปกันนิดนึงคนนะก็ทั้งหมดสองร้อยหกสิบเจ็ด กล่องนะทุกคนนะครับเราได้อัญมณีไปทั้งหมด เก้า อันนี้บวกกับสองเป็นทั้งหมดสิบเอ็ดนะทุกคนนะครับ สิบเอ็ดชิ้น นะครับสิบเอ็ดชิ้นนะครับสองร้อยห้าสิบกล่องสิบเอ็ดชิ้นนะครับ สิบเอ็ดชิ้นนะครับฟังไม่ผิดนะฮะ เราเราเราก็ได้ปืน AWM มาสองกระบอกนะครับ ไม่ผิดนะครับสองกระบอกนะครับ แล้วเราก็ได้กระเป๋าอีกหนึ่งนะครับกระเป๋าอีกหนึ่งนะครับ เอ้ยขออนุญาตย้ำหน่อยว่ะขออนุญาตย้ำนะครับเดินเผื่อแบบไม่ได้ยินไม่ชัด อืม เดี๋ยวเผื่อได้ยินไม่ชัดนะครับขออนุญาตย้ำ ก็ <coughs> แบบจึ้ง ต้องผมต้องตูดต้องแอนขนาดนั้นเลยเหรอ แบบใหม่แบบจึ้ง <laughs> เครื่องร่อนโกลเด้นเซน เพน เซนเพนได้ป่าวะติดตั้งค่ะแล้วก็ท่านะครับโอเค ไปค่ะ นี่คือท่าเซอร์เพงเลม เนี่ยเซอร์เพงเลม เดี๋ยวอะไรเดี๋ยวของแต่งเหรอโอ้ยนี่คนเดี๋ยวเราเราเราเก็บสองอันนี้มันนี้ไว้ก่อนมั้งเพราะว่าเราไงปืนเราคงไม่ได้ใช้หรอก ตอนนี้ปืนเราอ่ะเรายังไม่เราเราของแต่งไม่พออยู่เลยของแต่งเราอ่ะ ไม่ใช่ของแต่งนี่ของอัพอ่ะดูดิเราเรามีอยู่แค่นี้เองนะเห็นปะ เรามีอยู่แค่นี้เองไม่พอหรอกมันได้มันได้ถึงแค่คิวฟีดอ่ะ สองห้าสี่เออเก็บไปดีกว่ามั้งเดี๋ยวเราค่อยอัพ ไม่ได้จับหรอก AWM อ่ะกว่าจะได้กว่าจะไปหา airdrop กว่าจะไปนู่นไปนี่เอาเราเราเราเก็บไว้ก่อนดีกว่าพวกพวกทองพวกไทยเนาะเนาะทุกคนใช่ไหม แม่สวยชิบเป่งอ่ะ ขออนุญาตมู <laughs> ขออนุญาตดูกับความสวยของน้องนะครับอ่ะทุกคนขออนุญาตอ่านของขวัญนิดนึงนะครับเมื่อกี้โหคนส่งของขวัญมาเยอะมากนะครับขอบคุณมากๆนะครับผมขออนุญาตไอ้อ่านนิดนึงนะฮะ